อันนี้เป็นปรากฏการณ์เมื่อตีสี่ครึ่งนะครับ เครื่อง MacBook นะ แบนเนอร์ไม่มีนะแบนเนอร์ที่จะคลิกเข้าไม่มีนะครับ จะมีอันนี้วิ่งเฉยๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าเกิดว่าใช้มือถือ มี
มาดูในมือถือนะครับ ไม่ใช่มีปกตินะครับแบนเนอร์มีนะครับ พอแบนเนอร์มีแล้ว ลองมาดูครับเวลาคลิกเข้าเกิดอะไรขึ้นครับ ลองมาดูนะ อันนี้ในมือถือนะครับเป็น iPhone นี่นะครับมีแบนเนอร์นะพอคลิกเข้าไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มาตูมเลยครับ มานะครับเนี่ย คลิกเข้าไปอีกครับ ห้องที่1ครับใหม่มาแป๊บเลยครับโอ้โหคลิกกลับที่หน้าแรก อันที่2ครับ คลิกครับโอ้โหมาแวบอย่างนี้เลยอยากได้อย่างนี้ไหมครับเนี่ยอยากได้นะ ครับวันนี้ถ้าเกิดใครที่กำลังลงอยู่นะโอ้โหสบายเลยมาแล้วครับคลิกถอยหน้าหนึ่งครับ มาเลยครับ เนี่ยคลิกตูมคลิกตูมมาอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ในมือถือนะครับเมื่อตี 4:40นะครับ โหถ้าเกิดใคร กำลังลงอยู่แล้วได้อย่างนี้นะโอ้โหสวรรค์แน่นอนครับ นี่นะครับมานะครับลองคลิกครับ เนี่ยจะเอาอย่างนี้นะครับ ดูสินะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคลิกปุ๊บมาปั๊บคลิกปุ๊บมาปั๊บ เนี่ย ดูสิครับเนี่ย อันนี้คลิกไปที่หน้าแรกครับ ปุ๊บมาเห็นไหมครับเนี่ย คลิกมาคลิกมาครับ เนี่ยหน้าแรก คลิกหนึ่งครับเข้าปุ๊บเลยครับแวบแวบแวบเลยครับโอ้โห ยอดเลยยอดเลยเห็นไหมครับถ้าเกิดได้อย่างนี้ ถือว่าโชคเลยนะครับ นี่ถือเป็นเหตุการณ์ประหลาดของการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1 มกราคมจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ประหลาดครับแหม อยากได้อยากได้ ใครที่ลงตอนนี้นะครับก็คือตี 4:30กว่าๆนะครับผมคิดว่าคง เจอสวรรค์แน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ